สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะวันนี้ก็มาเจอกันกับน้ำอีกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นวันที่ 28 เดือนธันวาเนาะค่ะเลยวันคริสต์มาสมาแล้วค่ะมื้อนี้น้ำสิพาเพื่อนๆเนาะค่ะมา เบิ่งของขวัญเนาะค่ะว่าน้ำนี่ได้ของขวัญคริสต์มาสอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะกะน้ำสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นน้ำก็ขอ Happy วันคริสต์มาสสำหรับทุกคนเนาะค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็รักษาสุขภาพกันทุกคนเนาะค่ะเนาะเอาวันนี้พามาเปิดของขวัญน้ำเนาะค่ะว่าของขวัญน้ำได้อีหยังแน่ในคลิปวิดีโอที่แล้วเพื่อนๆอาจจะเห็นไปแล้วเนาะค่ะเนาะว่าน้ำได้น้ำหอม ซึ่งเป็นน้ำหอมที่ สามีน้ำเลือกเนาะค่ะเป็นสามีน้ำเป็นคนเลือกน้ำบ่ได้เลือกเองแล้วน้ำก็บ่รู้เลยเนาะค่ะว่าสามีซื้ออีหยังมาให้แต่ว่าน้ำจะบอกว่าน้ำเป็นคนห่อของขวัญเนาะค่ะน้ำของมาถึงบ้าน น้ำบ่ได้เปิดเนาะค่ะน้ำบ่ได้เปิดน้ำก็ ห่อเลยเนาะค่ะห่อเลยเพราะว่าบ่อยากเปิดบ่อยากเห็นก่อนวันคริสต์มาสเนาะค่ะอ้าวบัดนี้น้ำก็สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นน้ำหอมที่ พ่อใหญ่เหม่งเลาซื้อให้เนาะค่ะเนาะ ทุกปีเนาะค่ะเราก็จะมีน้ำหอมอีหยังให้จังซี่ล่ะค่ะเป็นบ่แม่นวันเกิดก็สิเป็นคริสต์มาส หรือจะเป็นปีใหม่ก็แล้วแต่เนาะค่ะเพราะน้ำเป็นคนใส่น้ำหอมบ่เปลืองเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้ำจะมีน้ำหอมสำรองบ่ได้ใส่น้ำหอมที่มัน ราคาแพงนี่ทุกมื้อเนาะค่ะถ้าใส่ ทุกมื้อเนี่ยจะเป็นน้ำหอมที่ราคาถูกๆลงมาเนาะค่ะเนาะเป็นน้ำหอมตามห้างทั่วไปเนาะค่ะน้ำก็ใส่เวลากลางคืนอาบน้ำเสร็จฉีดน้ำหอมจังซี้นะน้ำจะบ่ค่อยได้ใส่น้ำหอมที่มันราคาแพงแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันน่าสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งอันนี้เป็นของJean Paul Gaultier เนาะค่ะเนาะเป็นของยี่ห้อของประเทศฝรั่งเศสนะคะเนาะ เป็นยี่ห้อไอ้ แบบนี้นะคะนะน้ำจะบอกว่า น้ำดีใจเนาะค่ะน้ำดีใจเพราะน้ำอยากได้ ของอันนี้ แต่โดนแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่มีโอกาสได้ซื้อเนื่องจากว่าน้ำหอมน้ำมันยังหลายอยู่เนาะค่ะเนาะน้ำก็เลยบ่ได้ซื้อมันมี 2-3 ขวดที่น้ำใส่ยังใส่อยู่นะแม่ค่ะน้ำก็เลยบ่ได้ซื้อเนาะค่ะนะอันนี้เป็นโอกาสดีสามีเลือกให้เนาะค่ะเขาบอกว่ามันเป็นน้ำหอมที่ยอดขายดีมากๆเนาะค่ะน้ำจะบอกว่าดีไซน์มันสวยไงค่ะ ดีไซน์มันเซ็กซี่เนาะค่ะจองพอลโกเชียแล้วเป็นเกย์เนาะค่ะ ขวดน้ำหอมแล้วแต่ละอันนี้มีแต่ขวดงามๆเนาะค่ะน้ำจะบอกว่าน้ำเคยใส่ของจองพอนโกเชียนี่ แต่โดนแล้วค่ะหลายสิบปีเลยเด้อค่ะเป็นหลายสิบปีอะเป็นน้ำหอมที่มียี่ห้อ อันแรกที่น้ำเคยใส่ของจองพอนโกเชียเนาะค่ะข้างบนมันขวดนั้นมันจะเป็นขวดที่ เป็นฝาน่ะแหมค่ะฝามันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็น เหมือนแบบเนี้ยแหมค่ะมันนั่นเราจะเอาให้เบิ่งน้ำเอิ้นบ่ถูกเด้อ น้ำเอิ้นบ่ถูกฝามันจะเป็นแบบเนี้ยนะแหมค่ะเป็น หิมะตกลงมาหยังซี้แหมค่ะถ้าน้ำหาในอินเทอร์เน็ตเจอแล้วน้ำจะขึ้นภาพให้เบิ่งเนาะค่ะเป็นขวดแรกที่น้ำเคยใช้ในชีวิตเนาะค่ะ เป็นผู้บ่าวประเทศอังกฤษเนาะค่ะซื้อให้ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลัง คุยกับฝรั่งใหม่ๆเนาะค่ะคุยกับฝรั่งใหม่ๆก็ได้ติดต่อสื่อสารกับคนอังกฤษเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็ได้ซื้อน้ำหอมส่งมาให้น้ำในวันปีใหม่เป็นคริสต์มาสของเพิ่นเนาะค่ะแล้วเพิ่นส่งมาให้น้ำก่อน อ้าวอันนี้น้ำจะบอกว่า หอมมากนะคะเปิดยากๆน้ำจะบอกว่ามันหอมละมุนเนาะค่ะหอมเป็น หอมกลิ่นดอกไม้ละมุนมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ ดีไซน์มันเก๋นะคะเนาะอ่ะดีไซน์มันเก๋อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่น้ำละอ่ะดีใจนะคะ <laughs> ที่ได้เนาะค่ะเนาะอ่ะบัดนี้น้ำจะบอกว่า เอาใส่ละคน <laughs> น้ำจะบอกว่าน้ำก็ซื้อน้ำหอมให้สามีเนาะค่ะน้ำก็ซื้อน้ำหอมให้พ่อใหญ่เหม่งเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วเนาะค่ะเป็นน้ำหอมที่น้ำซื้อให้แต่ว่าสามีน้ำเป็นคนเลือกเองเราอยากได้ยี่ห้อนั่นก็คือซื้อให้เราเนาะค่ะเนาะของสามีน้ำเป็นขวดใหญ่เนาะค่ะขวดใหญ่น้ำก็ซื้อให้เรา นั่นล่ะค่ะแล้ว อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นของขวัญคริสต์มาสให้สามีน้ำก็คือโทรศัพท์นะคะ เป็นโทรศัพท์ อันนี้เป็นโทรศัพท์บ่แม่นโทรศัพท์ที่เป็นการตลาดเนาะค่ะตัวนี้เป็นโทรศัพท์ที่เขาใช้ ในงานก่อสร้างค่อนข้างหลายเนาะค่ะเป็นโทรศัพท์ที่มันค่อนข้างทนทานเนาะค่ะสามีน้ำเคยมี ยี่ห้อนี้แต่ว่าเป็นมันบ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะ เราซื้อเครื่องนั้น100กว่ายูโรนะแต่ว่ามันบ่มีอินเทอร์เน็ตบัดนี้พอคริสต์มาสสามีน้ำเลยขอเนาะค่ะขอว่าอยากได้ที่มันมีอินเทอร์เน็ตแล้วมันมีกล้องที่มันดีจักหน่อยหั้นนะเพราะว่าน้ำก็เลยตกลงโอเคตกลงแล้วก็โอเค เพราะว่าน้ำอยากให้สามีน้ำเรามีอินเทอร์เน็ตเป็นของเราเนาะค่ะเพราะว่ามันยากโทรศัพท์น้ำเวลาไปไสมาไสนี่ สามีน้ำมักเอาโทรศัพท์น้ำไปใช้เนาะค่ะแล้วน้ำบ่มักให้คน มาใช้โทรศัพท์นะคะมันเป็นของส่วนตัวที่เฮาใช้ของเฮาน่ะน้ำบ่มักน้ำก็เลยบอกสามีว่าเธออยากได้เธอก็ซื้อ น้ำเลยบอกจั่งซี้ดีแล้วที่เธอมีเนาะค่ะสามีน้ำจะเป็นคนที่บอกว่า โอ๊ยโทรศัพท์อันใดก็ได้ฉันบ่ได้ต้องการดอกอินเทอร์เน็ตเลาสิมักเป็นคนเว้าจั่งซี้แต่ว่าเลาสิมาใช้โทรศัพท์น้ำตลอดเนาะค่ะเวลาเลาอยากใช้อินเทอร์เน็ตอยากเบิ่งอินเทอร์เน็ตอยากหานั่นหานี่เวลาขับรถไปทางไกลๆเลาก็มาใช้โทรศัพท์น้ำจั่งซี้แหมค่ะน้ำก็เลยแบบเวลาขับรถไปไสไกลๆนี่น้ำแทบจะบ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอนะเพราะว่าสามีน้ำเลามักเอาโทรศัพท์น้ำไปเบิ่ง GPS แล้วก็ขับรถตาม GPS อะนะโทรศัพท์น้ำก็อยู่ GPS อะค่ะแล้วบ่ได้ถ่ายรูปนั้นรูปนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเอ้าอันนี้ก็เป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งให้สามีน้ำเนาะค่ะเป็นโทรศัพท์ที่ราคาก็สูงสูงคือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้เกือบ400ยูโรเลยทีเดียวเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้ของขวัญอีกชิ้นหนึ่งของสามีน้ำก็คืออย่างที่น้ำบอกก็คือ เครื่องชงกาแฟเนาะค่ะเครื่องชงกาแฟเดี๋ยวน้ำจะไปถ่ายรูปให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะแล้วน้ำจะเฮ็ดเป็นวิดีโอ ติดๆไว้ให้เนาะค่ะเป็นน้ำจะบอกว่า เดี๋ยวน้ำจะเอาเพื่อนๆเบิ่งเอาน้ำจะเอาเพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ สามีน้ำไปซื้อเครื่องชงกาแฟของ Nespresso เนาะค่ะ Nespresso น้ำจะบอกว่าเราก็ไปเลือกอันที่เขาโฆษณาแล้วเราอยากได้เนาะค่ะเนาะน้ำจะบอกว่ามันเป็นเครื่องชงกาแฟที่มันยุ่งยากมากๆเลยเนาะค่ะเนาะน้ำจะบอกเนี่ย อันนี้คือ แคปซูลกาแฟเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแคปซูลกาแฟที่เฮาเลือกแล้วว่ามันเหมาะสำหรับเฮาที่สุดแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันรสชาติที่เฮา ต้องการเนาะค่ะมันจะมีอันอื่นที่รสชาติขมมันจะมี หลายหลาย หลายๆประเทศเนาะค่ะเนาะมันจะมีหลายๆประเทศมันจะมีของอินเดียเม็กซิโกของอิหยังต่างๆที่มันเป็นแคปซูลแบบนี้เนาะค่ะน้ำจะบอกว่าแคปซูลแบบนี้มันบ่มีขายในห้าง ต่างๆห้างคาฟูห้างเลอแคลร์ห้างอิหยังต่างๆมันบ่มีขายเนาะค่ะเฮาต้องไปซื้อ ในห้างของ Nespresso อีหลีเนาะค่ะเข้าไปซื้อในห้างของ Nespresso แล้วน้ำจะบอกว่าเขาไป <laughs> ในห้างของ Nespresso มัน คล้ายๆเข้าไปในห้าง Louis Vuitton เลยไหมคะมันจะเป็นคล้ายๆแบบนั้นเลยแบบ จะมีการ์ดเบิงมันจะมีเป็นอีหยังที่ยุ่งยากมากๆเลยนะน้ำก็บ่มักเนาะค่ะและสามีน้ำเลามัก เราเห็นเขาโฆษณาแล้วเราอยากได้เนาะค่ะพวกน้ำก็ไปได้ มาสอง เขาเอิ้นว่า สองขนาดเนาะค่ะอันนี้เป็นของ เอสเปรสโซ่เนาะค่ะเป็นอันช็อตเล็กๆช็อตน้อยๆเนาะค่ะไว้แต่กินเวลาเฮาอยู่บ้านเนาะค่ะอันนี้เอาไว้แต่กินเวลาสามีน้ำต้องออกไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเพราะมันเป็นแก้วใหญ่230มิลลิลิตรเนาะค่ะเนาะอันนี้ ชงหนึ่งแก้วแล้วน้ำจะบอกว่าเครื่องชงมันค่อนข้างที่จะฉลาดเนาะค่ะเขาเฮ็ดมาแบบฉลาดมากๆเลยมันจะรู้ได้เองโดยอัตโนมัติเนาะค่ะโดยการอ่านบาร์โค้ดเนาะค่ะเครื่องเขาจะมีการอ่านบาร์โค้ดตรงนี้เนาะค่ะว่าเป็น อันน้อยอันใหญ่อิหยังต่างๆเนาะค่ะเนาะว่าเป็นอันนี้เป็นเอสเปรสโซ่อันน้อยๆเนาะค่ะมันก็เฮาก็ใส่ แก้วน้อยๆเนาะค่ะอันใดที่เป็น อันใหญ่ๆอ่ะ อันนี้อย่างอันนี้มันก็จะมีบาร์โค้ดที่เป็นบาร์โค้ดของมันเลยเนาะค่ะเนาะมันก็จะอยู่ที่230มิลลิลิตรเนาะค่ะเฮาก็ใส่แก้วใหญ่เนาะค่ะเนาะ น้ำจะบอกว่า มันฉลาดเนาะค่ะ มันฉลาดในการอ่าน คือเขาคิดค้นมาแล้วล่ะ อันนี้น้ำจะบอกว่ามันแพงเนาะค่ะเนาะ อย่างตัวนี้อันเดียวเนี่ย แคปซูลเดียวนี่ ตกอยู่ที่ 52 ซองทิม 52 ซองทิมเนี่ย อันนี้ตกอยู่ที่ประมาณเกือบ 60 ซองทิมเนาะค่ะ กินแก้วเดียว แก้วใหญ่เนาะค่ะเนาะ แก้วเดียวแก้วใหญ่ อันนี้ 52 ซองทิมต่อหนึ่งแก้วเนาะค่ะ น้ำจะบอกว่ามันแพงมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ เครื่องชงของกาแฟของน้ำน่ะ น้ำซื้อเป็นอันที่ชงอะ หนึ่งห่อมันจะมีอยู่ 50 กว่าอันเนาะค่ะ น้ำก็กินมื้อละอัน 50 กว่าอันมันก็ตกบ่กี่ซองทิมเนาะค่ะ มันถูกมากๆเลยอันเนี้ย น้ำจะบอกว่ามันแพงแล้ว มันก็หาซื้อยาก เฮาต้องซื้อทางอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว หรือบ่ซั้นก็ไปซื้ออยู่ในร้านของ Nespresso เนาะค่ะ ซึ่งจะบอกว่าในโซนละแวกของน้ำนี่มันบ่มีเนาะค่ะ มันมีอยู่ที่มักเซเนาะค่ะเนาะ น้ำจะบอกว่า น้ำบอกสามีแล้วว่าเธออาจจะเลือกผิดก็ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างยากในการหาแคปซูลเนาะค่ะเนาะ เราต้องซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว แล้วน้ำจะบอกว่ามันมีราคาแพงมาก สามีน้ำซื้อมา 20 แคปซูลนี่ จ่ายไป 52 53 ยูโรเนาะค่ะเนาะ น้ำจะบอกว่ามันแพง แล้วน้ำก็บ่กล้ากินเนาะค่ะ น้ำให้สามีน้ำกินผู้เดียว มันแพงโพดเนาะค่ะ มันแพงโพด น้ำกินอันถูกๆก็พอ เพราะน้ำบ่แม่นคอกาแฟเนาะค่ะเนาะ สามีน้ำลาวเป็นคนมักกาแฟ ลาวกินกาแฟ ลาวก็เลยกินแบบนั้น แล้วน้ำจะเฮ็ดอันน้อยๆสู่เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หลังคลิปก็แล้วกันว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แล้วน้ำจะบอกว่า มูดของกาแฟนี่มันละมุน แล้วมันก็แซ่บสมราคาของเครื่องเขาเนาะค่ะ เครื่องมันก็บ่ถึงกับว่าราคาแพงเนาะค่ะ เครื่องที่พวกน้ำซื้อมันอยู่ที่ 150 ยูโรเนาะค่ะ แล้วก็เนี่ยมันมาแพงนำพวกแคปซูลมันเนี่ยนะคะนะ เอ้า แล้วบัดนี้ของน้ำมันหมดส่ำนี้บ่ ของขวัญน้ำเนาะค่ะเนาะ ของขวัญน้ำบ่หมดส่ำนี้ อยู่ในกระเป๋า จะเอามาอ้าง เอ๊ะ ของขวัญน้ำกะน้ำได้ 400 ยูโรเนาะค่ะ เป็นเงินสด จริงๆแล้วสามีน้ำบอกว่าอยากซื้อหยังก็ซื้อ อันนี้เป็นของขวัญของน้ำเนาะค่ะเนาะ อยากได้หยังก็ซื้อเอาเนาะค่ะเนาะ แต่น้ำนี่บ่ซื้อ น้ำเก็บไว้เนาะค่ะ น้ำเก็บเงินแล้วน้ำก็ส่งเป็นบางส่วนให้พ่อของน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเป็นของขวัญสวัสดีปีใหม่พ่อน้ำเนาะ โดนๆน้ำก็ได้ส่งเทื่ออยู่ เพราะว่าช่วงนี้น้ำก็ อย่างที่บอกว่า สามีน้ำเปลี่ยนงานใหม่แล้วก็พวกน้ำก็เริ่มที่จะสามีน้ำก็เริ่มที่จะเฮ็ดงานใหม่เนาะค่ะช่วงที่สามีน้ำเกิดอุบัติเหตุเกิดต้องหยุดพักงานพวกน้ำก็บ่มีรายได้เนาะค่ะอันตอนช่วงใดที่บ่มีรายได้ทางบ้านน้ำก็ต้องบอกเนาะน้ำก็บ่ได้ส่งเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องดูแลครอบครัวเฮาก่อนเนาะค่ะเฮาจะไปเมื่อสามีบ่มีรายได้เฮาจะไปขอเงินแล้วก็ไปให้ทางบ้านเฮามันก็บ่คือเนาะค่ะเนาะแล้วก็พ่อแม่น้ำก็เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังเนาะค่ะเนาะน้ำมีน้ำก็ส่งเนาะน้ำมีน้ำก็ให้เนาะค่ะเนาะเอาอันนี้ก็มาเว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นเงินบางส่วนที่น้ำจะเก็บไว้เนาะค่ะเนาะแล้วก็น้ำก็ส่งให้พ่อน้ำเป็นบางส่วนที่เฮาสามารถที่จะส่งให้ได้น้ำก็ส่งไปเนาะค่ะเนาะเอ้าอันนี้น้ำก็มาเว้าสู่ฟังส่วนย่าเนาะค่ะย่าพวกน้ำซื้อเป็นรองเท้าอยู่บ้านเนาะค่ะเป็นรองเท้าอยู่บ้านเป็นเขาเอิ้นว่า Flamant Rose Flamant Rose เนาะค่ะเป็นนก Flamant นะคะสีชมพูนะคะย่าน้ำเรามักเนาะค่ะน้ำที่เราเป็นคนเลือกให้ย่าเนาะค่ะแล้วย่าน้ำเป็นคนมักนกตัวนี้น้ำก็เลยซื้อตัวนี้ให้นะคะย่าก็ดีใจแล้วก็มักนะคะมักน้ำย่าน้ำก็มักแล้วก็ปกติแล้วย่าน้ำเรามักนกฮูกกับนกตัวนี้ล่ะค่ะ Flamant Rose แล้วน้ำก็ซื้อนกฮูกเนี่ยเราได้บ่อยแล้วค่ะ Flamant Rose ก็เลยซื้อให้เราปีนี้เนาะค่ะย่าน้ำจริงๆแล้วย่าน้ำเราซื้อน้ำหอมมาให้น้ำนะน้ำหอมที่น้ำมักอ่ะเราซื้อมาให้ปีที่แล้วเราก็ให้เนาะค่ะปีนี้เราก็ซื้อเนาะค่ะแต่ว่าสามีน้ำบอกว่าไอ้น้ำมันบ่ทันได้เปิดใช้ <laughs> เราก็เลยว่าบ่ต้องเอาให้เนาะค่ะเสียดายอยู่แต่ก็บ่เป็นหยังน้ำก็เลยบอกว่าย่าเอาไปใช้โลดบ่เป็นหยังเพราะว่าน้ำยังมีหลายอยู่ย่าก็เลยเอากลับคืนไปใช้เนาะค่ะเนาะก็นั่นล่ะค่ะก็ปีนี้ครอบครัวน้ำก็รู้สึกว่ามีความสุขนะคะมีความสุขแล้วก็ย่าน้ำเองก็มีความสุขทุกคนก็มีความสุขเนาะค่ะรู้สึกว่ามันเป็นคริสต์มาสที่ผ่านไปแบบมีความสุขทุกคนเนาะค่ะย่าน้ำก็มาอยู่ตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์วันเสาร์เราก็กลับเนาะค่ะเราอยู่ในระยะสั้นแบบนี้มันเฮ็ดให้ทุกคนมีความสุขเนาะค่ะเราเองเราก็มีความสุขเรากลับแบบมีความสุขเนาะค่ะเนาะเราก็กลับบ้านแบบมีความสุขแล้วก็ปีหน้าปีฮื้ออิหยังก็พ้อกันใหม่เนาะค่ะก็ย่าก็คือสิบ่ได้ขึ้นมาอีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราก็บ่อยากขึ้นมาเนาะค่ะเราว่ามันหนาวเอานี่ล่ะค่ะน้ำก็มาพาเพื่อนๆมาเบิ่งของขวัญปีใหม่ของน้ำเนาะค่ะอาจจะบ่ได้ยิ่งใหญ่คือคนอื่นเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับครอบครัวน้ำครอบครัวน้ำก็ถือว่าก็โอเคที่สุดแล้วก็เป็นปีที่มีความสุขมากๆเลยเนาะค่ะเนาะเป็นปีที่มีความสุขแล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีอิหยังก็ผ่านไปด้วยดีก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับครอบครัวน้ำเนาะค่ะก็มันก็มีบางปีเนาะค่ะที่ครอบครัวน้ำมันมีสิ่งบ่ดีแล้วก็มีปีนี้ก็ถือว่า เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขเนาะค่ะมีความสุขแล้วก็อ่ะอันนี้แหละนะก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะอนาคตเราก็บ่รู้ว่าเดือนหน้าเดือนหยังเราสิเป็นจั่งใดเราก็บ่รู้แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะก็น้ำก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่จะถึงนี้แล้วก็น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็พ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้วน้ำสิพาไปดื่มกาแฟค่ะ อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่นะคะเนาะ C'est bon.
อ่ะ อันนี้ก็เป็นกาแฟเนาะค่ะเนาะที่เครื่องใหม่นะคะของ Nespresso เนาะค่ะเนาะ น้ำกินกาแฟดำเนาะค่ะน้ำบ่ใส่น้ำตาล แต่จริงๆแล้วปกติตอนเช้าน้ำจะดื่ม คาปูชิโน่เนาะค่ะเป็นกาแฟแล้วก็ นมปั่นเนาะค่ะเนาะเครื่อง Nespresso นี่ถ้าน้ำสิใส่นี่ สามีน้ำจะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเนาะค่ะก็คือเครื่องปั่นนมเนาะค่ะเนาะเครื่องปั่นนมสีเดียวกันสีแดง <laughs> แล้วก็ ราคาอยู่ที่70ยูโรเนาะค่ะพวกน้ำก็เลยบ่ทันได้ซื้อดอกค่ะให้มีเงินก่อนก็เลย ตอนนี้ก็ใส่เครื่องเก่าไปก่อนน้ำก็กินกาแฟเครื่องเก่าสามีน้ำกินกาแฟเครื่องใหม่นะคะเนาะ น้ำจะบอกว่านี่เอาออกมาจากเครื่องใหม่ๆก็ ฮ้อนพอดีเนาะค่ะบ่ได้ฮ้อนหลายสามารถดื่มได้เลยเนาะ ก็รสชาติดีอยู่นะ ก็โอเคนะคะโอเคอยู่ กาแฟของบางประเทศนี่มันจะ เปรี้ยวๆแม่นบ่กาแฟนี่มันจะขมขมละมุนบ่เป็นขมปี๋เนาะค่ะขมละมุน บางอันของ Nespresso ที่เขาให้มาแล้วก็ให้เฮามา test ไหมคะบางอันมันจะเปรี้ยวบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ บ่แซ่บแล้วก็ ดื่มไปแล้วก็บ่รู้สึกว่าเราตื่นน่ะแหมค่ะดื่มไปแล้วก็รู้สึกว่ายังหงอยอยู่จั่งซี้นะอันนี้เป็น เบอร์ใดนำก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะบ่รู้กับสามีนำเป็นเบอร์ใดบุ ระดับใดนำก็ระดับ8น่าจะอยู่ที่ระดับ8เนาะค่ะเนาะความ ที่มันเฮ็ดให้เราตื่นได้จั่งซี้น่ะแหม โอเคถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ52ส่งชิมเนาะโอ้ แพง <laughs> บ๊ายบาย